เขาอยู่น่าจะอยู่บ้านกันแล้วเนาะตอนเนี้ยเพราะว่าทุกคนส่วนมากก็
เนาะ
work from home
work from home กันไหมอะคะหรือว่าออกไปทำงานกันไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอะฮะ
Hi Bella, I'm from Cambodia fan. Hello Belle.
ค่ะ ว่ายังไงคะฟาฟี่ ว่ายังไงคะ อ๋ออยากออกไลฟ์ด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะนี่คือฟาฟี่ค่ะหมาของพี่พลอยเอง ว่ายังไงจ๊ะว่ายังไงจ๊ะอยากกินเบเนฟิตด้วยกันเหรอจ๊ะหึ ไปตัดคิว
มีคนเขารู้จริงด้วยเขาบอกว่าเบลกำลังดื่มเบเน่ฟิตมิกเบอร์รี่ รู้จริงรู้จัง
นี่คือเราทำงานเสร็จตอนประมาณแบบ ทุ่มสี่สิบห้า ก็ไม่ทานข้าวแล้วนะ มาเช็คกันให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
หมาไม่หมาหมา
เด็กๆ sensitive กับเสียงกระดิ่งไงนึกว่าแบบเอ๊ะ
งั้นไหนลองอันนั้น
จะมี
ลอง
ขนมขนมให้น้องกินหรือเปล่า
ไม่ได้
ได้ผลเท่ากันทุกอัน
ไม่ได้ วันนี้เราอาจจะพ็อปที่เราเตรียมมาเราอาจจะไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าลูกๆเราไม่ผ่าน
<laughs> ไม่เป็นไรไงก็มีแบบเสียงน้องเข้ามาด้วย นี่ขออนุญาตดื่มเลยทุกคน
มีคนเขาบอกว่าดูอีเลียมซิ่งสนุกมากเลยพี่เบลหนูดูกงกรรมยังไม่จบเลยค่ะอ้าวไม่ได้พี่โถฉันอุตส่าห์อ่าน
อ้าว <laughs> ไปดูกันนะ
ต้อง
ก็จะมีแบบว่าวันนี้มีเด็กๆเยอะมากในบ้านมี บาลองโคอาล่าฟาฟี่ทอยโทฟี่เทปันทันใจค่ะทุกคน
เท่ากับ
ฟาฟี่มียัง
มีแล้วมีเท่ากับประชากรหมามีสี่ประชากรแมวมีสาม
ค่ะ คนแมวมีสามรวมเป็นเจ็ดนะคะ
เฮ้ยพรุ่งนี้หวยออก เอ้ยเฮ้ย
แล้วรู้ป่ะวันก่อนนะเกเก้นก็คือเออลูกของเพื่อนที่อยู่ข้างบ้านใช่ไหมคะเขาเพิ่งพูดเองนะ โอ้โหแทบฟังไม่รู้เรื่อง
เออ <laughs> อะไรอนึกว่ามันดี
สวัสดีทุกคนนะคะ
เบลต้องบอกงี้
อันนี้คืออยากมีความรู้นะเฉยๆว่าแบบพอเราปักหมุดแล้ว เออเราไม่มีไอ้นี่ขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แชทใช่ไหมคะ
คอมเมนต์น่ะใช่
อ๋อ
อืม
แต่ไม่เป็นไรก็
เดี๋ยวพี่พ่ออ่านให้ฟังแล้วกัน
ก็นี่ไงอ่านอยู่ที่เบลฟังไม่ค่อยออกอะ
อืม
ก็คือว่าก็คือว่าตอนนี้เขาเบลเบลต้องพูดแบบให้คนในนี่เว้ยที่แบบว่าสมมติเวลาเราไลฟ์แล้วแล้วคนก็ ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแล้วกดหนึ่งค่ะอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่า
กดหนึ่ง ชอบกดหนึ่งรักกดสองงี้เหรอ
ใช่
อ๋อเขามีเลือกสีหัวใจได้ด้วยเหรอ
คอมเมนต์ค่ะ
คอมเมนต์ก็คือ
ให้ส่งในคอมเมนต์ว่าอยาก
อ๋
เหมือนว่า
ได้สีอะไร
เนี่ยสมมติว่าอ่ะทุกท่านถ้าสมมติทุกคนเข้ามาแล้วนะคะขอหัวใจสีแดงรัวๆด้วยค่ะคอมเมนต์สีแดงรัวๆค่ะ
อ
ยังไม่ได้
<laughs> อ๋อเหรอคะขอหัวใจสีแดงแล้วกันค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะหัวใจเจ็ดสีค่ะ
ไม่ต้องทำเบลต้องเอาแบบพี่เข้ามาแล้วทุกคนขอหัวใจสีแดงรัวๆอะไรเงี้ย
ทุกคนอยากเห็นกันเหรอ ไม่น่าจะอยากเห็นกันหรอกมั้ง
เออ
ถึงบ้านกันแล้วเนาะทุกคน
นี่ไงสีแดงมาแล้วเห็นปะ
สีแดงมาเยอะมา
รัวรัว
ก
ขอหัวใจสีแดงรัวๆค่ะเช็คชื่อเช็คอินกันแล้ว
ว้าว ว่าไงจ้ามาอีกแล้วคนสวยมาอีกแล้วจ้าคนสวยมาอีกแล้วจ้าสวัสดีทักทายแฟนๆค่ะฟาฟี่ค่ะ ที่เราเคยเป็นเออนี่ไง Your God Mother อะจำได้ไหม หืม มีช่วงหนึ่งเราตัดขาดกันแต่ตอนนี้เรากลับมาดีกันอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะว่าเราเลี้ยงน้อง ฟิตนะคะ วันนี้มีโปรดีมากค่ะทุกคน
ต้อง
อยากรู้กันหรือยัง
ต้องเน้นย้ำว่าแคปหน้าจอรัวๆแคปหน้าจอรัวๆแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อนเบลล่าชุดนี้เท่านั้นเบลล่าชุดนี้เท่านั้น
แคปเลยค่ะแคปเลย ชุดอื่นไม่ได้
เบลล่าชุดนี้คืออะไรชุดนี้อะเหรอ
ต้องชุดนี้ค่ะชุดอื่นไม่ได้วันนี้
ก็ไหลหนีไงต้องชุดนี
อ๋อใช่
้
มีโปรเฉพาะสำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
นะคะอ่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 ะ
นี่
อันนี้แคปจนมือหงิกกันแล้วใช่ไหมคะ
ไหนใครแคปแล้วส่งมาบอกบ้างสิคะ
โดยการส่งอะไรดีคะ
ส่ง แคปกันหรือยังเอ่ย แคปแล้วอ่ะมีคนบอกแคปแล้ว อยากเห็นหน้าพี่พลอยไปอีก
อ่ะแต่
อยากเห็นหน้าพี่พลอย
แต่ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อมลูกลูกสาวพี่ไม่พร้อมลูก
เดี๋ยว สลับกล้องให้เอาค่ะทุกคน
ทุกคนลูกสาวพี่ไม่พร้อมลูก
สรุป
<laughs>
ทุกคนก็คือวันนี้เรา
ไม่มีพริกไม่มีอะไร
แล้วก็มีอ่าตัวที่เชคอะค่ะอยู่ข้างในก็คือเราแค่ใส่เข้าไปแล้วเราก็แบบเขย่าเขย่าก็คือเนียนกริบค่ะนี่
ใช่แล้วนอกจากปกติถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ชงกินเบเน่ฟิตเราเอาไปใส่น้ำอย่างอื่นได้นะ
ก็ได้
กูโอเคกูกักมาก
ได้หมดเลยค่ะ
กุกกักคือแปลว่าอะไรคะ
ก็คือพอสำหรับตัวพี่อ่ะคือการที่มีอีลูกๆนั้นใช่ป่ะเวลาสมมติเราใส่น้ำแข็งหรือใส่อะไรปุ๊บมันจะเย็นเร็วเว้ยพอแบบ
พี่เสียงกูกัน อ๋อ
อืมใช่มันจะทั่วถึงเร็ว
เออมันจะเย็นเร็วน้ำมันจะเย็นเร็วซึ่งเหมาะกับพี่อย่างมากที่แบบจะเอาเดี๋ยวนี้
อ่าช่วงนี้อากาศร้อน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอออันนี้สำหรับคนที่ไม่ทันไลฟ์
อ๋อโอเค
ก็จะเป็นอีกโปรหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาเราค่อยเล่าให้ฟังตอนท้ายแล้วกันสำหรับคนที่แบบมาย้อนดูไลฟ์ที่หลัง
อ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นโอเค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 ก็ไม่ทันนะก็ไม่ทันนะใช่เพราะว่าน้องเบเน่นี่พี่ยังไม่ได้รับเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะต้อง
เออนั่นนั่นนะ
ต้องสั่งแล้วล่ะ
พี่พลอยยัง ก็ศูนย์ค่ะ
ไม่มี
เก้าสิบแคลเท่านั้นนะคะ ต่อหนึ่งซองค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่า โอ้ย กินแล้วสบายใจค่ะ
ดึกแค่ไหนก็โอเคค่ะ
นี่ ใช่แล้ว
ใช่ ก็ เน้นย้ำอีกครั้งวันนี้ใครเข้ามาดูไลฟ์ก็คือต้องแคปหน้าจอไว้ค่ะเพราะว่าเรามีโปรดีๆคือ
ต้องแคปหน้าจอค่ะ
ซื้อเบเน่ฟิตสองกล่องแบบนี้นะคะ แถมน้องเบเน่ซีอีทอยแล้วก็แก้วเบลล่า Limited Edition ไปแบบนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น นะคะ สำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้เท่านั้น สำหรับคนที่แคปไลฟ์นี้แล้วก็ส่งไปใน ไลน์ Benefit โปรตีนเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ไม่มีโปรนี้อีกแล้วนะทุกคน ไม่ใช่เอาใหม่อ่าอย่างนี
เออ เออ้
อืม
แล้วก็เหมือนมีสองชุดมีสองหน้าอะไรก็ว่าไป
นะคะ อืม นี่ แบบนี้เลย น่ารักมากนะ อันนี้เขาเป็นของเล่นยอดฮิตเลยนะ แบบ top ไฟว์ของโลก ซึ่งแบบเขาจะเอาไว้สะสมกันนะคะ นี่ก็มีให้สำหรับเบเน่ฟิตนะคะ น้องเบเน่ซีอีทอยค่ะ แล้วก็มีนี่แก้วอย่างนี้ด้วย
ใช่เนี่ย
น่ารักมาก อยากให้ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับใครที่แคปหน้าจอนี้เอาไว้นะคะในไลฟ์นี้เพราะว่าโปรนี้มีเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะก็ซื้อเบเน่ฟิตนะคะสองกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็รับน้องเบเน่ซีอีทอยแล้วก็แก้วแบบนี้ไปเลยนะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ at benefit protein ได้เลยนะคะก็ส่วนใครที่มาไม่ทันไลฟ์นี้จริงๆนะคะวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายนนี้ค่ะก็ซื้อสองกล่องเหมือนกันแล้วก็รับน้องเบเน่ซีอีทอยแบบนี้ไปเหมือนกันเลยนะคะ คอมเมนต์เพิ่งขึ้น
ต่อไปคือถ้าสมมติเจอก็แบบว่าเฮ้ยมาเช็คชนกัน
เสกแก้วใส่กัน
เอ
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ยไหนเนี่ยขอเช็คหน่อยแด่ขอเช็คหน่อยแด่
อว้าโชว์หุ่นหน่อยสิ
เอ
อย่างงี
เออ้
อ
ฮ่า เสกแก้วใส่กันไปฮัลโหล
ค่ะ อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอกันด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้า มาแล้วก็แก้วเบลล่า Limited Edition แบบนี้นะคะ แคปหรือยังทุกคน จะไปแล้วนะ อ่ะให้เวลาแคปอีกแบบหนึ่ง เสียงกระดิ่งมีผลต่อแมวเหมือนกัน
ได้ต้องตอนนี้ในบ้านก็คือใต้โต๊ะคือไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ทิ้งโปรดีๆเอาไว้ให้ทุกคนนะคะ
เบลฝากเบลฝากอันนี้ด้วยพรุ่งนี้ทุกคนต้องเฝ้าติดตาม ไอจี
ค่ะ
ของเบลล่าด้วยนะคะ
ค่ะ ยังไงก็เออรอติดตามกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะเออ
มีสิ่งดีๆมาบอก
ใช่ค่ะ ก็เป็นแคมเปญใหม่ของเบลนะคะ ยังไงฝากด้วย ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ
บ๊ายบา ย ของเราเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ